สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยในยามเช้าที่สดใสแบบนี้ เป็นประจำทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก กับรายการปศุสัตว์พัฒนา และขอทักทายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการในทุกช่องทางของครอบครัวปศุสัตว์ด้วยค่ะ ดิฉันออมสุทตาบุญบาง
และดิฉันนางสาวจิราพรเกตบูรณะเป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปศุสัตว์ในวันนี้นะคะ
วันนี้ค่ะพี่แก้มค่ะ เราทั้งสองคนค่ะจะขอพาท่านผู้ฟังไปพบกับอีกหนึ่งโครงการที่สะท้อนให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยแล้วก็สัตว์เลี้ยงของพวกเขาด้วยค่ะนั่นก็คือโครงการอะไรรู้ไหมคะพี่แก้มค่ะ
โครงการอะไรคะน้องออม
ก็คือโครงการสัตวแพทย์พระราชทานนั่นเองค่ะพี่แก้มค่ะ
เนื่องด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะทรงห่วงใยประสงค์นิกรของพระองค์เป็นอย่างยิ่งทุกครั้งที่เสด็จเยี่ยมความเป็นอยู่ของราษฎรจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมติดตามถวายงานตามรับสั่งเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่เกษตรกรทรงแนะนำการแก้ปัญหาต่างๆที่เกษตรกรไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองนะคะ
ใช่ละค่ะและรวมทั้งทรงพระราชทานแนวคิดใหม่ๆที่เหมาะสมกับสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบันทั้งหมดเลยนะคะเป็นพระราชกรณียกิจที่แสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาทรงห่วงใยและปรารถนาดีต่อประสบนิกรของพระองค์ท่านค่ะโครงการสัตวแพทย์พระราชทานค่ะถือว่าเป็นงานที่สนองพระราชดำริของพระองค์ท่านในการบริการประชาชนชาวไทยให้มีความอยู่ดีกินดีโดยทั่วหน้ากันเลยค่ะและมีความเสมอภาคกันเป็นการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจอีกทางหนึ่งสร้างคุณประโยชน์ให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้ที่อยู่ห่างไกลและขาดโอกาสค่ะพี่แก้มค่ะ
ค่ะ น้องออมรู้ไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยนะคะโครงการสัตวแพทย์พระราชทานเนี่ยค่ะมีการออกหน่วยให้บริการในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะโดยทั้งตรวจสุขภาพสัตว์เอ่ยฉีดวัคซีนทำหมันแล้วก็ให้คำปรึกษาทั้งยังมีการให้บริการด้านสุขภาพสัตว์แบบครบองค์รวมด้วยนะคะน้องออม
โอ้ย
และที่น่าประทับใจที่สุดน้องออมรู้ไหมอะไร
อะไรคะพี่แก้มคะ
ทุกบริการเป็นการบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งค่ะพี่แก้มค่ะว่า
ทุกบริการเป็นการให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
เยี่ยมมากค่ะ
เพราะอะไรน้องออมเพราะพระองค์ทรงห่วงใยประสงค์นิกรของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของสัตว์หรือสุขภาพของคน แม้แต่สภาพเศรษฐกิจของเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาชีพด้วยนะคะน้องออมเนี่ยอันเนี้ยค่ะ
อืม แล้วกรมปศุสัตว์อย่างเราค่ะในฐานะหน่วยงานหลักในการดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทานได้ร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต่างๆสมาคมด้านสัตวแพทย์และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทานขึ้นมาตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันค่ะพี่แก้มแล้วสัตว์ที่สามารถนำมารับบริการนี้มีอะไรบ้างคะพี่แก้มคะ
อื ม มีน้องหมาน้องแมวน้องออมแล้วก็น้องวัวน้องควายหรือไม่น้องแพะน้องแกะหรือแม้กระทั่งไก่พื้นบ้านก็
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
นำคือแบบ
ก็ถือว่าเหมือนเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เกษตรกรหรือชาวบ้านเลี้ยงไว้เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่แก้มคะ
ใช่ ใช่ใช่ก็คือสามารถนำมารับบริการได้เลยค่ะน้องออมก็ย้ำอีกครั้งว่าทุกบริการฟรีค่ะ
อ๋อเยี่ยมมากเลย อันนี้คำนี้ออมชอบมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากแบบเป็นการช่วยลดนะคะภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนนะคะ
อืมค่ะ
ส่งเสริมสุขภาวะของชุมชนก็เสริมสร้างความรู้ให้เจ้าของสัตว์นะคะสามารถดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของตัวเองให้ดีขึ้นในระยะยาวซึ่งนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการช่วยเหลือที่ยั่งยืนนั่นเองนะคะน้องออมค่ะ
อืม ถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ใช่ค่ะ
มากๆเลยค่ะเพราะว่าผลที่ได้จากการดำเนินโครงการตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สุขภาพของสัตว์ที่ดีขึ้นเท่านั้นนะคะพี่แก้มค่ะ
ค่ะ
แต่ยังสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนในชุมชนค่ะเกิดความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ
ค่ะ
คณาจารย์นิสิตนักศึกษาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์อีกด้วยค่ะพี่แก้มค่ะ
แล้วสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะคะโครงการสัตว์แพทย์พระราชทานได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วน้องออมรู้ไหมคะเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอคะพี่แก้มโครงการดีๆอย่างนี
ใช่ ค่ะ ใช่ก็ในครั้งนี้นะคะกรมปศุสัตว์ได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านปศุสัตว์นะคะในการพัฒนาบริการด้านสุขภาพสัตว์ก็ได้ได้จัดและมีการดำเนินการโครงการสัตว์แพทย์พระราชทานในพระราชดำรินะคะน้องออมรู้ไหมคะไปจังหวัดไหนครั้งนี้
้ จังหวัดอะไรคะพี่แก้มคะ
ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะโดยออกหน่วยให้บริการในเขตอำเภอห้วยกระเจ้าค่ะเป้าหมายในการให้บริการในครั้งนี้นะคะเป็นเกษตรกรจำนวนไม่น้อยกว่า
อืมค่ะ
สองร้อยห้าสิบ รายเลยนะคะน้องออมโดยสัตว์ได้รับการดูแลสุขภาพนะคะน้องออม สี่พันสองร้อยตัว ก็เป็นน้องหมาน้องแมวก็
อืมเยอะ
สี่ร้อย ตัวแล้วก็วัวควายจำนวน หนึ่งพัน ตัวแพะแกะจำนวน สามร้อย ตัว นอกจากนี้ก็เป็นสัตว์ปีกนะคะ สองพันห้าร้อย ตัวโดยการออกหน่วยครั้งนี้นะคะมีคณาจารย์นิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์นักวิชาการจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคร่วมปฏิบัติงานซึ่งกำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา สาม วันเลยนะคะน้องออม
อืม เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูจำนวนสัตว์ที่เป้าหมายที่ทางโครงการได้จัดตั้งไว้ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้บวกลบคูณกันแล้วนี่ก็เกือบเกือบค้รึ่งหมื่นเลยนะพี่แก้มนะ
โอ ใช่ใช่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะเนี่ยใช่
ใช่ค่ะ และสำหรับกิจกรรมโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในครั้งนี้นะคะ ประกอบด้วยการตรวจการรักษาพยาบาลสัตว์ทางด้านอายุรกรรม สูติกรรม และศัลยกรรมค่ะ มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคสัตว์ด้วย การกำจัดปรสิตทั้งภายในและภายนอก มีการเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคสัตว์ค่ะทางห้องปฏิบัติการ มีการฝึกอบรมให้ความรู้ แนะนำการเลี้ยงดูสัตว์ให้ถูกสุขลักษณะ และการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้ด้านปศุสัตว์แก่เกษตรกร และโครงการสัตวแพทย์พระราชทานนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการดูแลสัตว์แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่คือการดูแลหัวใจของประชาชนค่ะ เพราะว่าการมีสุขภาพสัตว์ที่ดี ก็ถือว่าเป็นรากฐานของชีวิตที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ และสิ่งนี้เองนะคะก็คือพลังของพระเมตตาที่แผ่ไปถึงสัตว์ที่ไม่มีเสียงพูด แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ค่ะ เพราะเขาเป็นทั้งเพื่อน พาหนะ และก็รายได้ของหลายๆครอบครัวเช่นเดียวกันค่ะพี่แก้มค่ะ
ใช่ค่ะแล้วบอกชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะรู้สึกปลาบปลื้มมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติและจัดโครงการสัตวแพทย์พระราชทานประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกคนรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้อะค่ะน้องออม
จังหวัดกาญจนบุรีที่เป็นพื้นที่ที่จะจัดโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในครั้งนี้นะคะ เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
มีพื้นที่รวมทั้งจังหวัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตารางกิโลเมตรค่ะ แบ่งการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็นทั้งหมด สิบสาม อำเภอค่ะพี่แก้ม เก้าร้อยห้าสิบเก้า หมู่บ้าน โอ้ยเลขสวยนะคะเนี่ย
ใช่
มีคำขวัญประจำจังหวัดอะไรรู้ไหมคะพี่แก้มคะ
เอ๊ะอย่าว่ายังไงคะน้องออมคำขวัญ
เมืองขุนแผนค่ะ
อืมค่ะ
แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก มรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวรค่ะ เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศเลย
ก็ถือว่าอื้อหือใหญ่พอสมควรเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะพี่แก้มค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากมายเลยค่ะ ก็พี่แก้มคงต้องเคยไปแน่เลย คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
โอ้พี่เคยไปหลายครั้งแล้วน้องออมที่นี่ใช่ค่ะ
โอ้ย สุสานทหารพันธมิตร ถือว่าเป็นที่ที่สามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้เลยใช่ไหมคะพี่แก้มคะ
ใช่เลยค่ะใช่
เขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ น้ำตกเอราวัณ อันนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะ
สวยงาม
วัดทิพย์สุคนธาราม พี่แก้มเคยไปไหมคะ
อันนี้ยังไม่เคยไปเดี๋ยวต้องต้องลองไปให้ได้นะคะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเคยไปแล้ว สวยงามขนาดไหนส่งรูปภาพมาบอกกล่าวให้เราทั้งสองคนได้อยากไป <laughs> เผื่อถ้ามีโอกาสได้ไปก็
ไป
จะได้แวะไปอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ไป ใช่ ค่ะ
การเดินทางค่ะพี่แก้มมีมอเตอร์เวย์สาย
แล้วยังไงคะ
เอ็ม แปดสิบเอ็ด ค่ะ เชื่อมระหว่างบางใหญ่มาจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้เนี่ยแหละค่ะ
อืมค่ะ
คาดว่าเศรษฐกิจจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นโดยลำดับเลย
ค่ะส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะน้องออมในการด้านปศุสัตว์อ่ะพบว่าห้าปีที่ผ่านมานะคะมีการขยายตัวของการเลี้ยงปศุสัตว์อย่างมีนัยสำคัญทั้งจำนวนเกษตรกรจำนวนสัตว์เลี้ยงโดยปศุสัตว์ที่นิยมเลี้ยงได้แก่โคเนื้อกระบือแพะและก็ไก่พื้นเมืองมีเกษตรกรผู้เลี้ยงจำนวน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคและกระบือจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด รายและมีโคกระบือจำนวน สี่แสนสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวด้วยนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุขภาพดีทุกวันกับเราที่นี่ เอ๊ะ
เอ๊ะยังไงคะน้องออมนะ
สงสัยกันไหมคะว่าทำไมออมถึงนำเข้ามาในหัวข้อนี้ค่ะพี่แก้มคะ
เอ๊ะยังไงคะ
ก็เพราะว่าวันนี้ค่ะเรามาพบกันในช่วงเวลาพิเศษอีกเช่นเคยค่ะพี่แก้ม และที่พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือนะคะ เป็นวันวันวัน
วันอะไรคะน้องออมเอ๊ะน่าสงสัยเชียว
วันดื่มนมโลกนั่นเองค่ะพี่แก้มค่ะ
โอ
ห้รือเขา World Milk Day ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันที่หนึ่งมิถุนายนของทุกปีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเขาจะมีจุดประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองและส่งเสริมบทบาทสำคัญของนม ในฐานะอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ
อืมค่ะ
นมค่ะพี่แก้มเป็นอาหารมหัศจรรย์จากธรรมชาติเลยทีเดียว
ยังไงคะ อืมค่ะ
และกิจกรรมภายในวันนี้นะคะ ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมนมต่อสุขภาพ
อืมค่ะ
เศรษฐกิจ และก็สิ่งแวดล้อมทั่วโลกค่ะ เพื่อส่งเสริมการบริโภคนมนั่นเองค่ะพี่แก้มค่ะแล้วพี่แก้มรู้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้น
ค่ะ
World Milk Day หรือวันดื่มนมโลกเนี่ยมาจากที่ไหน
เอ๊ะมันยังมายังไงคะน้องออมพี่ก็สงสัยเหมือนกันอันนี้
มันเป็นองค์กรระหว่างประเทศระหว่างชาติเลยนะพี่แก้มนะ นั่นคือองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือเอฟ
เอ๊ะ อ๋อค่ะน้องออม
เอ โอ ค่ะพี่แก้มค่ะ เคยได้ยินองค์กรนี้ไหมเอ่ย
คุ้นๆอยู่ค่ะก็ได้ยินอยู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
World Milk Day นะคะ เขาจัดขึ้นในปีแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง ค่ะ หรือปี สอง พันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองค่ะพี่แก้มค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการเน้นย้ำถึงประโยชน์ของการบริโภคนมและผลิตภัณฑ์จากนมนั่นเองค่ะ รวมถึงบทบาทของนมในการพัฒนาเศรษฐกิจ การเกษตรและสุขภาพของประชากรโลกด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันดื่มนมโลกนะคะน้องออมก็เพื่อว่าสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับคุณค่าของโภชนาการของนมนอกจากนี้ก็เป็นการส่งเสริมการบริโภคนมและผลิตภัณฑ์นมในช่วงชุกวัยด้วยนะคะสนับสนุนเกษตรกรผู้ผลิตน้ำนมทั่วโลกและที่สำคัญเลยนะคะเปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมนมของตนเองด้วยนะคะน้องออมอันนี้ค่ะ
อืม แล้วเขาใช้คำว่าเฉลิมฉลองนี่คือเขาเฉลิมฉลองกันยังไงบ้างอะพี่แก้ม
เอ๊ยยังไงนะ
มาเดี๋ยวออมเล่าให้ฟังเองค่ะ
โอเคได้ค่ะ
เพราะแต่ละประเทศนะคะเขาจะจัดกิจกรรมที่แตกต่างกันเลยอะค่ะพี่แก้มคะ
อืมยังไงคะ
อย่างแรกเลยเขาก็จะมีการแจกนมฟรีในโรงเรียนหรือชุมชนนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
มีการจัดนิทรรศการหรือกิจกรรมสาธิตการทำผลิตภัณฑ์จากนมค่ะการจัดวิ่งเพื่อสุขภาพในธีมนมก็มีด้วยนะคะพี่แก้มค่ะ
อืม โอ้นี่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
และถ้าส่วนแบบโซเชียลโซเชียลหน่อยก็คือรณรงค์ผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ก็เช่นจะมีการ แฮชแท็ก World Milk Day อ่า
อ๋อ
สามารถเข้าไปดูกิจกรรมต่างๆที่เขาจัดกันได้เลยนะคะ มีการให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการและประโยชน์ของนมในสื่อวิทยุโทรทัศน์แล้วก็ออนไลน์นั่นเองค่ะ
อืมค่ะเราไปทั่วโลกแล้วที่น้องออมรู้ไหมสำหรับประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้
เอาจริงเหรอคะพี่แก้มค่ะเขาทำยังไงกันบ้างคะ
จริงค่ะ ประเทศไทยก็วันดื่มนมโลกในประเทศไทยนะคะมีการรณรงค์โดยหน่วยงานต่างๆกรมอนามัยองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือที่เรียกกันว่าอสคไงคะน้องออม
อ๋อค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์เรานี่เองนะคะน้องออมก็จัดกิจกรรมก็ก็มีการจัดกิจกรรมแจกนมให้น้องๆด้วยแล้วก็ประชาชนทั่วไปการจัดแสดงนิทรรศการการส่งเสริมการบริโภคนมในกลุ่มเด็กนักเรียนประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่องด้วยอะค่ะน้องออม
อื ม ใช่แล้วค่ะพี่แก้มค่ะเพราะว่าเรื่องนมนมเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มของเด็กๆเท่านั้นนะคะพี่แก้มค่ะแต่มันสำหรับทุกช่วงวัยเลยเพราะว่านมอะค่ะมีประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมสูงที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงโปรตีนค่ะที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตมีวิตามิน
ค่ะ
A วิตามิน D วิตามิน บี สิบสอง รวมถึงโพแทสเซียมค่ะที่ช่วยหัวใจทำงานดีขึ้น
อืม
และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ และผลวิจัยหลายๆชิ้นระบุว่าคนที่ดื่มนมเป็นประจำเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคกระดูกพรุนที่ซึ่งมาเกิดกับผู้สูงอายุด้วยค่ะพี่แก้มืค่ะ
อ มค่ะมีประโยชน์มากมายเลย
ครอบคลุมมากๆ แล้วยังมีการศึกษาอีกหลายๆชิ้นที่บอกว่าคนที่ดื่มนมเป็นประจำนะคะจะมีสุขภาพหัวใจที่ดีขึ้นและสำหรับใครนะคะที่อยากควบคุมน้ำหนักรู้ไหมคะว่า ดื่มนมไขมันต่ำหรือนมพอกมันเนยเนี่ย จะช่วยให้อิ่มนานไม่หิวบ่อย ก็ทำให้ลดน้ำหนักได้ ควบคุมอาหารได้
อืม
โอ้โห ครบเครื่องขนาดนี้ไม่ดื่มไม่ได้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ พี่แก้มด้วยค่ะ เรามาดื่มดื่มนมกันเถอะดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ บอกคุณผู้ฟังคะวันนี้ดื่มนมหรือยังน้องออมดื่มนมหรือยังเอ่ยวันนี้
ยังเลย เดี๋ยวต้องกลับไปดื่มพร้อมลูกดีกว่า
นั่น นั่นนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นนมวัว นมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์หรือแม้แต่กระทั่งนมแพะนมควายล้วนแล้วแต่มีคุณประโยชน์ทางโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพของคนเรานะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบ ดื่มนมเปล่าๆเรามีอะไรมาแนะนำบ้างคะน้องออม
อุ้ยพี่แก้มค่ะ ไอเดียที่เกี่ยวกับนมนะ เยอะมากๆเลย เรามายกตัวอย่างให้ผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
มีอะไรบ้างคะน้องออมลอง ลองยกไป
อย่างแรกเลยก็ที่นึกถึงนะ ก็ทุกคนเขาก็และมีเมนูที่ให้เห็นตามหลากหลายในท้องตลาดก็จะเป็นนมปั่นกับผลไม้ตามฤดูกาลอะไรอย่างนี้พี่แก้มแค่ได้ยินก็สดชื่นแล้ว
อืม
และถ้ายิ่งเติม น้ำผึ้งเข้าไปอีกนิดนึงนะเพิ่มความหอมความชุ่มฉ่ำนะ
อืม
โอ้ยทำให้เมนูนี้นะ สดชื่นคลายร้อนได้เลยนะคะพี่แก้มขา
อืมที่ นอกจากนี้นะคะ ตอนเช้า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 เพื่อสุขภาพนะคะนมใส่ซีเรียลใส่ธัญพืชเป็นแบบเมนูเช้าสำหรับเพื่อสุขภาพในเสียมกันแบบ
อืม
โรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็เป็นอาหารดีๆให้แบบน้องๆทานก่อนไปโรงเรียนได้ด้วยอะค่ะ
ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
และถ้าสำหรับคนสายรักกาแฟ
เอ๊ะยังไงคะ
ดีกว่าค่ะพี่แก้ม
ยังไงคะน้องออม
ก็เรานำมาชงเป็นเครื่องดื่ม เติมใส่กาแฟทำเป็นเมนูลาเต้
อืม
มอคค่า คาปูชิโน่ อะไรอย่างนี้นะคะและเปิดเป็น
โอ้ไม่เลวเลยค่ะ
คาเฟ่บ้านๆสไตล์เราอยู่ที่บ้านก็ไม่เลวเหมือนกันนะอันนี้ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมนะให้เด็กๆได้ดื่มนมเป็นประจำทุกวันค่ะ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทั้งร่างกายและสมองของน้องๆเขาด้วยค่ะ
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะยังไงคะน้องออมยังไง
อย่างไรคะพี่ ยังไงยังไงยังไงเหรอคะพี่แก้มคะ
ยังไงยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในบ้านเรานะคะเพราะการนม้นมโคสดแท้จากเกษตรกรไทยไม่เพียงแต่สุขภาพดีนะคะแต่ยังช่วยเศรษฐกิจชุมชนได้ด้วยนะคะน้องออมแล้ววันวันนี้ทั้งวันลองตั้งเป้าดูนะคะ
โอ
หนึ่งแก้วนมเพื่อสุขภาพที่ดีส่งต่อความรู้สึกดีๆนี้ให้กับคนรอบตัวเราชวนครอบครัวเพื่อนเพื่อนร่วมงานมาลองดื่มนมไปด้วยกันนะคะ
เหมือนรักไทยให้ดื่มนมอะไรอย่างงี้บ้างพี่แอน
ประมาณนั้นเลยค่ะใช่
ดีงามมากเลยค่ะพี่แก้มค่ะ สุขภาพดีเริ่มที่นมวันละแก้วนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ดื่มนมวันนี้เพื่อสุขภาพดีในวันข้างหน้า สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องดื่มนมค่ะ
ดื่มนม
เรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง เฮ้ แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาแล้ว สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังก็สามารถเข้าไปรับฟังรายการได้ทาง YouTube โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนา เมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ด้านใด ก็สามารถเข้ามาบอกกล่าว แนะนำกันได้ทาง YouTube Relation DLD ที่รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนั้น ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทร ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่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  ต่อ สามสามห้าหนึ่ง ได้เลยค่ะ และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันออมสุทตาบุญบาง
และดิฉันแก้มจีราพรเกตบุรณะ
เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาตรฐานอาหารต้องป้องกันและแก้ไขให้สดสะอาดปลอดภัย อันตรายไม่มีให้แต่สิ่งดีๆให้ไมตรีให้ด้วยใจ